รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสค่ะ เป็นเดรสผ้าไหมสลาฟนะคะพี่เนื้อผ้าของเขานะพี่จะเบานะ จะลื่นจะเย็นใส่สบายค่ะพี่ตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในค่ะพี่ผ้านะไม่ยืดนะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆลูกค้าผ้าแบบเบาเลย แล้วก็เนื้อเย็นด้วย งานจะเป็นคอกลมนะคะ พี่แล้วก็แขนนะใส่สบายพี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ งานเป็นของสาวอวบค่ะ ตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้นะคะ พี่ส่วนด้านหลังค่ะพี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆตัวนี้ค่ะพี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้านะพี่52นิ้วนะ ความยาวชุดอยู่ที่47นิ้วนะคะ พี่แล้วก็แขนนะพี่ยาว17นิ้วค่ะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่38ขึ้นไปใส่สวยทรงสวยและเป็น feel ใส่สบายๆนะคะ พี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะ รุ่นนี้เป็นตัวใหม่เลยพิเศษนะคะ พี่ให้พี่แค่239เท่านั้น พี่เอาไปแค่239ค่ะ พี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะ ขอคนเข้าใจนะ เราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะ เดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะ เวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะ ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองขอดูตามลายตรงนี้นะ ตัวนี้จะเรียกน้ำตาลทองนะคะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะ พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะ ตัวนี้นะคะ ลายจะเป็นแบบนี้นะ สีต่อไปนะคะ พี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะ พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ พี่มาเป็นส้มตุ่นๆแบบนี้นะ ลูกค้าสวยมากๆค่ะ พี่239เท่านั้น และสีสุดท้ายนะคะ พี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะ พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ พี่ผ้าไหมสลาผ้าดีมากๆตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่239เท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะ ตัวนี้จะได้สีเขียวนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะ พี่เป็นส้มตุ่นๆนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะ ตัวนี้จะเรียกสีกรมนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองนะ ให้พี่พิเศษแค่239เท่านั้น ตัวนี้ผ้าสวยและลายสวยมากๆค่ะ พี่ให้แค่239เท่านั้นจ้า รุ่นนี้นะคะพี่เป็นชุดเดรสค่ะ เป็นเดรสผ้าไหมสลาฟนะคะ พี่เนื้อผ้าของเขานะ พี่จะเบานะ จะลื่นจะเย็นใส่สบายค่ะ พี่ตัวเนี้ยผ้าไม่มีซับในค่ะ พี่ผ้านะไม่ยืดนะ ตัวนี้ผ้าดีมากๆลูกค้าผ้าแบบเบาเลย แล้วก็เนื้อเย็นด้วย งานจะเป็นคอกลมนะคะ พี่แล้วก็แขนนะใส่สบาย พี่ไม่ต้องกลัวเลยนะ งานเป็นของสาวอวบค่ะ ตัวนี้มีกระเป๋าล้วงทั้งสองข้างใช้งานได้นะคะ พี่ส่วนด้านหลังค่ะ พี่พิมพ์ลายสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ผ้าดีมากๆตัวนี้ค่ะ พี่รุ่นนี้นะคะ พี่อกหน้าผ้านะพี่52นิ้วนะ ความยาวชุดอยู่ที่ 47 นิ้วนะคะพี่แล้วก็แขนนะพี่ยาว 17 นิ้วค่ะตัวนี้แนะนำอกตั้งแต่ 38 ขึ้นไปใส่สวย ทรงสวยและเป็น feel ใส่สบายๆนะคะพี่เป็น free size มีไซส์เดียวนะรุ่นนี้เป็นตัวใหม่เลยพิเศษนะคะพี่ให้พี่แค่239เท่านั้นพี่เอาไปแค่239ค่ะพี่ฟังสีที่พูดเป็นหลักเวลาพี่สั่งพิมพ์ตามสีที่พูดนะคะขอคนเข้าใจนะเราไลฟ์อยู่กับแสงค่ะพี่สีอาจมีอ่อนมีเข้มกว่าในกล้องอยู่ที่แสงและอยู่ที่กล้องของพี่ขอคนเข้าใจนะคะเดี๋ยวเราจะมีรหัสขึ้นไว้ตรงหัวตรงนี้ด้วยค่ะเวลาพี่สั่งย้อนหลังพี่พิมพ์รหัสและตามด้วยสีให้ด้วยพี่จะได้ของที่ตรงแบบเลยนะสำคัญอย่าลืมจำรหัสให้ได้ค่ะถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองขอดูตามลายตรงนี้นะตัวนี้จะเรียกน้ำตาลทองนะคะสีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้นะคะพี่พิมพ์ว่าสีกรมนะตัวนี้นะคะลายจะเป็นแบบนี้นะสีต่อไปนะคะพี่ถ้าพี่รับตัวนี้นะพี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่มาเป็นส้มตุ่นๆแบบนี้นะลูกค้าสวยมากๆค่ะพี่239เท่านั้นและสีสุดท้ายนะคะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้ค่ะพี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ผ้าไหมสลาผ้าดีมากๆตัวนี้ให้พี่พิเศษแค่239เท่านั้นนะคะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีเขียวนะคะตัวนี้จะได้สีเขียวนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่รับสีนี้พี่พิมพ์ว่าสีส้มนะคะพี่เป็นส้มตุ่นๆนะ สีต่อไปค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีกรมนะคะตัวนี้จะเรียกสีกรมนะ และสีสุดท้ายค่ะพี่ถ้าพี่จะรับตัวนี้พี่พิมพ์ว่าสีน้ำตาลทองนะคะตัวนี้จะเป็นน้ำตาลทองนะให้พี่พิเศษแค่239เท่านั้นตัวนี้ผ้าสวยและลายสวยมากๆค่ะพี่ให้แค่239เท่านั้นจ้า